ไม่รู้ว่าเทรนด์การเล่นกับความคิดถึงปี สองพันสิบหก เขาเล่นจบกันไปแล้วหรือยัง แต่วันนี้ BrandThink Cinema จะมาขอเล่นบ้าง ด้วยการขอย้อนกลับไปเล่าถึงหนังเรื่องหนึ่งที่สร้างขึ้นในปี สองพันสิบหก และทำเอาคนทั้งโลกอึ้งจนพูดไม่ออกกันมาแล้วในครั้งหนึ่ง
Oh no, what's wrong? You know what? That's private.
ต้องบอกว่าปี สองพันสิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งปีสำคัญของวงการภาพยนตร์ที่แม้ว่าจะอยู่ในยุคทองของหนังฮีโร่และหนังฟอร์มยักษ์ครองโรง แต่ขณะเดียวกันก็เป็นปีที่หนังอินดี้ หนังทดลองและหนังที่เล่าชีวิตของคนชายขอบ เริ่มได้รับความสนใจจากผู้ชมในวงกว้าง และกระแสนี้ก็ส่งไปถึงเวทีประกาศรางวัลในปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีหนังหลากหลายแนว และมีนักแสดงทีมงานเบื้องหลังหลากหลายเชื้อชาติเข้าชิงรางวัลมากกว่าที่เคยด้วย และเมื่อพูดถึงหนังที่ออกฉายในปี สองพันสิบหก ทุกคนยังจำเรื่องนี้กันได้ไหม หนังที่พลิกโฉมหน้า Oscars อย่างหนังเรื่อง Moonlight ที่เล่าถึงไชรอน เด็กชายผิวดำที่สับสนในเพศวิถีของตัวเอง และออกเดินทางตามหาตัวตนท่ามกลางการเติบโตในย่านคนจนที่เต็มไปด้วยยาเสพติด ความรุนแรงและการถูกกลั่นแกล้งอย่างโดดเดี่ยว หนังเรื่องนี้เป็นหนังทุนเล็กกำกับโดยแบร์รี่เจนคินส์ซึ่งได้รับคำวิจารณ์ในแง่บวกอย่างล้นหลาม และกวาดรายได้อย่างถล่มทลายไปกว่า หกสิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งว่ากันตามจริงแล้ว นี่ถือเป็นหนึ่งในครั้งแรกๆที่มีหนังทุนต่ำเล่าชีวิตของเกย์ผิวดำเป็นแกนหลัก สามารถประสบความสำเร็จสูงมากๆในโลกภาพยนตร์กระแสหลักอย่างที่ไม่ค่อยจะได้เห็นกันมาก่อน แล้วความโดดเด่นของ Moonlight อยู่ที่การเล่าเรื่องด้วยน้ำเสียงนิ่งเงียบ แต่ปล่อยให้สี แสง และจังหวะภาพถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครแทนการอธิบายอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งวิธีเล่าที่สวนทางกับหนังสูตรสำเร็จในช่วงเวลานั้น กลับพาให้ Moonlight กลายมาเป็นม้ามืดที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Oscars ปี สองพันสิบเจ็ด สูงถึง แปด สาขาเลยทีเดียว และยังทำให้แบร์รี่ เจนคินส์กลายมาเป็นผู้กำกับผิวดำคนแรกที่ได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมจาก National Board of Review ด้วย และช่วงเวลาที่คนทั้งโลกจดจำไม่ลืมก็มาถึงในคืนประกาศรางวัล Oscars ปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อชื่อของ La La Land ถูกประกาศว่าเป็นผู้ชนะภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลสูงสุดของเวที Oscars ในปีนั้น ซึ่งก็ดูจะเป็นไปตามการคาดการณ์ของผู้คนส่วนใหญ่ ก่อนที่อีกไม่กี่นาทีต่อมา จะมีการเฉลยว่านี่คือการประกาศรางวัลที่ผิดพลาด ผู้ที่ชนะรางวัลภาพยนตร์ยอด เยี่ยมที่แท้จริง
This, there's a mistake.
นั้นคือ Moonlight
This is not a joke. Moonlight has won Best Picture. Moonlight,
เหตุการณ์นี้ทำเอาผู้กำกับเอง
Best Picture.
ถึงกับช็อกและ
If this is true, oh my goodness.
ไปไม่ถูกเลยละ Moonlight จึงกลายมาเป็นภาพยนตร์ queer เรื่องแรก และภาพยนตร์ที่มีนักแสดงผิวดำทั้งหมดเรื่องแรกที่ชนะรางวัลใหญ่สูงสุดนี้ และชัยชนะในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชนะของหนังอินดี้ทุนเล็ก แต่คือการเปิดพื้นที่ใหม่ให้วงการภาพยนตร์ยอมรับเรื่องราวของคนตัวเล็ก และทำให้คนทำหนังกล้าที่จะเล่ามุมมองที่เป็นตัวเองมากขึ้นด้วย จนในเวลาต่อมา Moonlight ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วคุณล่ะมีหนังเรื่องไหน ตัวละครไหน หรือมีเหตุการณ์อะไรจากวงการหนังในปี สองพันสิบหก ที่ยังฝังอยู่ในความทรงจำกันบ้าง มาเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์กันได้นะ